สบายดีพี่น้องตะกี้ว่าสิบ่ได้ไปเล่นสงกรานต์เลยอำมาลาเพราะว่าเอ้าบ้านอำมาลาคือได้เล่นสงกรานต์หากบ่มีคนกายทางค่ะ <laughs> นั่งทาแป้งอยู่หน้าบ้านพี่น้อง
โอ้ยนางเอ้ย
มึงได้หดน้ำจักคนแหละ
กินไปไล่ๆแล้วบ่
ป๊าดดูกันนางแต่งหน้าของนาง นางเอาปูนมาโบกหน้าพี่น้องเอ้ย
บ่แม่นหยังดอก ให้เพิ่มความหนานะ
นางว่าจะไปหมอนมานอนถ่าหดอยู่
อาสาดมาปูแล้วก็นอน
รถแล่นก็บ่มี
อันนี้รถกายมากเลย คือแม่งแท้ อะไรไหมแล่นอะไรไหม
จอด โอ้ย พาไปหางัวบ่เด้
<laughs> บ่อยากอาบน้ำบ้า <laughs> อ่ะหญิง หญิงถ่ายให้ดูหญิง
หญิงนั่งนี้
ค่ะ อีหยังคือได้ขาวเหมา ขาวเหมามาแต่ไส
ถ่ายจ้ะนะ
ก็ถ่ายไว้สองผีนี่แหละค่ะ
ถ่ายทั้งสองผีบ่ คือมืดแท้เฮ้ย
สบายดีพี่น้อง เบิ่งหมวก เบิ่งหมวกขี่รถกายมา เด็กน้อยจะบ่กล้า
โฟกัสที่หมวกบ่
ค่ะ เบิ่งสิเป็นเตรียมโฮสนี่ มีคนมาเหรอเบิ่ง
ไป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 
โอ้ย คือมาเลิกแต่อีนาย
น้ำเบิดเฮ้ย น้ำเบิด น้ำเบิด
นี่น้ำในถังนี่
เลยงัวมาเลย งัวมาแล้ว
คือชาวบ้านได้โฮสจักน้ำเหรอคะ ยังบ่ทันได้พอน้ำบ่
เด้น้ำสุดท้ายละมาแล้วนะ
เขาเมื่อยโฮสแล้วเขาแตกง่ายจ้า
โอ๊ยไป
โอ้ย จะแม่นบ่มานค่ะ โฮสน้ำก็บ่ได้โฮส
งัวมาเลย โฮสงัวนะ
มามึงกับค่ะ คุยก็บ่ผ่าน
อีนี่ เธอบอกมา งัวน่ะ มึงว่ามึงสิตื่นกูหรือสิตื่นมึง มึงเรียกอะไรงัวเล่นที่ล่ะ
งัวนางเด้อค่ะเด้อ
บ่มีเรียก บ่มีเรียก บ่มีอันคนมันมาให้โฮสน้ำกะ
โอ้ย น้ำกระเบิด
ไล่งัวเล่น มันมากินน้ำพี่โซ มันฮ้อน เฮ้
นางเอิ้นงัวพี่น้อง
มีรถแห่รถเฮือ
มีรถแห่
เป็นตา
เป็นยาวรถแห่ว่าซานพี่น้อง
แล้วนายกระซิบเอาหมวกและผ้าบินไปนะคะ
เป็นกระหังบ่
เอ้า คือกูก็บ่ได้แต่งหน้าซั่น
ไปแต่งนะแม่
กูแต่งบ่เป็น มึงบ่อัน <laughs> มันแบบว่า มันบ่อีหยังหนามึงบ่
สิอีหยัง ดินเฉพาะบ่เข่งได้
เออ โพะน้ำตลอดบ่กะ
นางโพะน้ำค่ะ หน้านาง หน้านางแห้งค่ะ
กะลุด
ลูบลูบลูบอีกรอบ
บ่ มันสิเฮ็ดให้หนังหน้าเฮากันแดดไปนำ
แม่นบ่คะ
เพิ่มความหนาของหน้านะคะ
ที่หม้อนะคะ มันตัวหนานะ
เบิ่งพี่น้อง เบิ่งงัวสิตื่นผู้ใด
มาแล้ว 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 แม่สิหดน้ำไปงัว
สูบแล้วออกไปเบิด นี่เด้
นี่เฮ้ย คู่นี่เฮ้ย โอ้ งัวนางตื่น โอ้ย เป็นบ้า
เอ้า บ่มีผู้ใดก่ายมาเนาะ
งัวก็ยังแล่นพี่น้องเอ้ย ก็ย้อนสิคน
คนกันเองใช่ป่ะ
ก็ย้อนสิคนบ่ ขนาดงัวยังแล่น
ก็ได้กรุ๊ปครอบครัวนะคะ
กรุ๊ปครอบครัวของ
พี่น้อง บ้านเจ๊อำมาลาคืองามแท้คะ สิแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ได้ใกล้สิได้ขึ้นแล้วมั้ง สวยอีหลีค่ะ บ่ได้มาประมาณอาทิตย์กว่าๆ ทาสีแล้วล่ะพี่น้อง สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ มื้อนี้นางชวนอัน ว่ามีไปรถแห่รถเฮออยู่ทางบ้านศรีสว่าง พี่น้องก็เลยไปนำเพิ่น กับเจ๊อำมาลา บ่ได้มาหาเพิ่นเป็นอาทิตย์แล้วแหละ บ้านเธอก็สิเสร็จแล้วแหละ สวยเลิศค่ะ พี่น้อง เดี๋ยวสิให้นาง
ก่อนที่
พาไปเบิ่งบ้านนางซะก่อนพี่น้อง
นางว่าจะเห็นอันหยังก็
บ้านคฤหาสน์
ทองของนาง เออ ก็สิพาเบิ่งพาชมก่อนจักนิดจักหน่อย
เพราะว่า เผลอแป๊บเดียวบ้านนางอยากเสร็จแล้วพี่น้อง นี่คือ
บ้านทรายทอง เออ
เวอร์วังอลังการนะพี่น้อง
ฮะ
นี่คือสถานแห่งบ้านทรายทอง มันสิมาแย่งซีนกันวะอีผี
จ้าก็บ่มาเพิ่นนะ
อ้าว เขาก็หยุดปีใหม่ปีหยังแล้ววะเยง สิบ่ให้เขาหยุดติ
บ่แล้ว
เอาเหยียบบ่ทันได้ตินี่ เฮ็ดได้สิขึ้นได้ซั่น อันนี้เพิ่งเทใหม่
ๆ เทมื้อเช้านี่
สีก็สีควันยาสูบพี่น้อง บ่แม่นสีควันบุหรี่ <laughs> สีบ้านนางสีควันยาสูบของนางเองค่ะ
จะ 90% แหละ กระจกก็ทันได้ใส่ แอร์ก็บ่ทันได้ติด
โย่ กระเบื้องปูแล้วบ่คะหญิง
งัวก็บ่ทันได้ขาย มื้อเช้าได้ขายข้าวไปห้าโตนจ้ะ
โอ้
เลิศบ่คะ บ่มีเงินขึ้นเฮือนใหม่จ้ะ
โพดโพพี่น้อง
บ่มีเงินขึ้นเฮือน เงินเบิด เหลือจักบาทจักบาท
บ่เชื่อนะ
โกยออกมาจักเบิด
บ่อยากเชื่อปานใดนะ
อาจารย์สิได้ขายข้าว ขายข้าวไปแล้วห้าโตยังเหลืองัว
บ่แม่นที่ขายข้าวเพราะว่าข้าวน่ะมันหลายอะน่ะ ก็เลยขาย บ่กินก็บ่ไหวเลยพี่น้อง
เดี๋ยวนี้ข้าวถูกถูก
โลละจักบาท โลละจักกีบ
8 บาท
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
เพราะว่าอีหยังคิดว่าน้ำท่วมแล้วก็ข้าวสิแพงเนาะ ก็เลยว่าละ
บ่เหลว
ขาย บาดนี้ข้าวนาแซงข้าวเกี่ยว
ค่ะ
โอ้
รัฐบาลรณรงค์บอกว่าไม่ให้ขายข้าวราคาแพง
เอา
อ่ะ มึงไม่รู้เหรออีนี่ประเทศลาว
นะ
ห้ามขายข้าวแพง ขอเอาก็ได้นะคะ ข้าวเห็นบอกเขาขาวเขาวุ่นๆ อยู่
ฉันก็จะไปขอ มื้อโรงทานเปิดโรงเรียนนะวันที่ 24 นะจ๊ะพี่น้อง
วันที่
เธอก็ต้องมานะคะ เธอก็มีร่วมส่วนอยู่ ต้องมา
ส่วนร่วม อีนี่มึงเว้ากลับหลัง ส่วนร่วมไม่ใช่ร่วมส่วน
ไปไป ที่เข้าไปชมมาข้างใน
ข้างใดล่ะข้างใน โอ้ย เวลาไปฮอดรถแห่นี่ย่านสิบ่มีเวลาถ่ายเด้อพี่น้องเด้อ สิมาถ่ายแต่นางอันรีวิวบ้านนาง เพราะว่าบ่ได้มาอันประมาณอาทิตย์หนึ่งนะ เพราะว่าบ้านนางอยากเสร็จแล้ว เร็วมาก เร็วจริง ๆ <laughs> สวยนะคะ
ก็สวยก็อย่างคนสร้างกะหลาย
นี่อิจฉาค่ะ
นี่จ้ากระเบื้องก็
เออ ใส่สีนี่ละเลิศหญิง เพราะว่ามันจะสีสว่างสว่างใน เวลาจังสิได้เหลียวเห็นว่าหม่องใดมันสกปรก หม่องใดมันบ่สกปรกกับเวลาถู
สีกระทาเองจ้า
ดีอีกอย่างหนึ่งเพราะว่านางนั่นเป็นคนแบบเป็นสีทาสร้างเอง
เหลือมาตรงนี้หน่อยหนึ่งถ้วยหนึ่งอะแหละ อ๋อ นางก็เลยไปตรวจใส่แล้วก็สิไปซื้อมาทาใหม่อีกเบิดแล้ว
พี่น้อง แต่หม่องนี้ตะกี้นางว่าสิเฮ็ดห้องครัวมันบ่แล้ว เจสีว่ามันบ่แล้ว นางต้องได้ต่อออกไปอีกจักหน่อยพี่น้อง นี่ที่นางจ่งช่องไว้นี่มันบ่แล้ว
ต้องดังเตาดังพื้นนะ
ค่ะ บ้านเฮา
ทุบออกแล้วฉันว่า
มันบ่แล้วดอก นางต้องได้ต่อออกอีกต่อไปนี่ <laughs> บ่จบแค่นี้ แน่นอน ไปไปไป ไปเบิ่งห้องนอนนาง ห้องนอนก็บ่ทันได้ โอ้ย แต่ทาสีแล้ว แล้วประตูประต่างพี่น้อง
กระเบื้องก็ทันได้ปูจ้า
ก็เหลือแต่
จ้าก็ยังหล่อยังเมาอยู่
เหลือแต่ปูกระเบื้องเนาะ
ก็สามห้องนอน มานี่ หลายคนก็คอมเมนต์มาว่า ถามมาว่า ป๊าด ไปจ้างช่างมาแต่ไสคะ เฮ็ดป่องเยี่ยน่ะสูงโพดสูงโพ
<laughs> เพียงคอบ่คะ
ปิดทั้งหมดน่ะปิดบ่ได้เลย
โอ้กูพี่น้อง ผู้เพียงคอนางเลย คันซั่นมึงกับปูกระเบื้องให้เขาโบกปูนขึ้นมาหลายๆ ติล่ะ เอาขึ้นมาจัง มึงเยงดู มึงเยงดู ป๊าด พี่น้องเอ๋ย คันเด็กน้อยนี่บ่
ประมาณส่ำนี้เนาะ
บ่มีปัญญาอันนั้น แต่ว่าก็อีกสิ ขอตำหนินะคะ ห้องนางมันอยากน้อยโพด
น้อยเนาะ
เอาเตียง สมมุติว่าเอาเตียง เอาหยังขึ้นมาใส่ตู้เสื้อผงเสื้อผ้าเนี่ย บ่ต้องเว้าถึง บ่ต้องเอาเข้ามาเลย บ่มีหม่องหายใจแน่นอน นอกจากเธอต้องติดแอร์นะคะ พัดลมมันก็จะแออัดเกินไป
เนาะ
น่าสิเฮ็ดแบบสองอันเนี่ยเป็นห้องหนึ่ง มันแคบเกินอยู่นะ ก็ย่าแหละนั่งนอนผู้เดียวขึ้นสว่าง <laughs> แต่ก็สวยค่ะ อำมาลาแล้วหล่อแล้วค่ะ
ค่ะ บ่ทันได้ตีจ้า
เรื่องสแมนแตน
ที่บ่ทันได้ตีนี่นะคะ ยังบ่ฮู้ว่าอันหม่องมันรั่วหม่องใดแน่ มันปิดบ่เบิด
เอามีหม่องรั่วบ่หญิง มุง
จ้า ฝนตกไหลมาโจกโจกจ้า
มุงสังกะสีคือสิรั่ว บ่ได้แม่นมุงกระเบื้อง
สั่งมาแต่สั่งมันเนาะ เขาสังอันสังกะสีนี่เขายิงเอาดิ
ยิงอยู่บ่ล่ะ
ยิงแตกบ่ ตอกตะปูเอา
อ้าว เขาก็ยิงอ่ะ มันก็มีอันตะปูสำหรับมัน น็อตสำหรับมัน
บอกว่ายิงเอาเด้อแบบนี้นะ บ่ยิง
อ้าว
ตอกตะปูเนี่ยรับประกัน 100 เปอร์เซ็นต์
100 เปอร์เซ็นต์ รั่ว
ตกมาค่ะ รั่วเบิดค่ะ
ค่ะ รับประกันรั่วแน่นอน 100 เปอร์เซ็นต์ ที่ว่ารับประกัน 100 เปอร์เซ็นต์ในรั่วค่ะ บ่แม่นหยัง
รั่วเนาะ
อุกอ่างนะ อุกอ่างทางใจกับอันการแต่งหน้าของอำมาลาเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่แหละ นี่ก็คิดว่าจะเป็นห้องของดิฉันเอง
นางเลือกห้องนี้ค่ะ ห้องนี้จะติดระเบียงค่ะ เพราะว่านาง
นางก็จะเปิดโล่งอย่างนี้แหละค่ะ ไม่ต้องติด ไม่ต้องปิดผ้ามงผ้าม่านหรอก
ผู้ชายขึ้นง่าย
เวลาผู้ชายขึ้นมาก็โชว์เลยค่ะ ชมวิวค่ะ อ้าว อ่ะ ซ้ำกันแล้วก็เบิ่งอีเกิบพอ กินวิว กินวิวอีกหน่อย
ค่ะ จกกันเบิ่งเกิ้งพี่น้อง นางว่า เอาอีเกิ้งบ่ขึ้นทางนี้ได้เรื่องมึงโหมันอยู่ข้างพี่ เสียใจด้วยนะมึง
ชอบออกบ้านทานไหม โอ้ย มันจะคิดอีหยังคะ
เดี๋ยวนางก็เสร็จสรรพ นางก็สร้างเตียงค่ะ ที่ดงที่นอน ก็สิเบิดอยู่ประมาณ 20,000 นะคะ สำหรับที่นอนนะ ที่นอนนางก็ได้
สวัสดีค่ะพี่น้อง มาแห่ผ้าป่านำกันเด้อจ้า สงกรานต์แห่ผ้าป่า บุญบ้านศรีสว่างจ้า เมืองไซบัวทอง นี่เจ้าของช่องจ้า นางองค์ลงนะเจ้าค่ะ โอ้ นางเอ้ย ยาวยาวอีหน่อย ยาวจ้า เต้นเต้นให้หยาตายไปเลยจ้า พี่น้อง มือกลองมีแต่คนหล่อๆ นะจ๊ะ สิมาแห่มารับต้นพี่น้อง บรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละจ้า ฮ้อนฮ้อนค่ะ สวัสดีพี่น้องหรือยัง
สวัสดีแล้ว สวัสดียังหลายเทื่อ ฮ้อนโพดโพพี่น้องเอ้ย ขนาดใส่อันกรุ๊ป
เบรกซะก่อนนะ พาพี่น้องเบรกซะก่อนจ้า เขาเจ้ากำลังมาแห่รับต้นอยู่นี่จ้า ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
แม่นบ่ ถามเขาเจ้าดูล่ะ บรรยากาศรอบๆ พี่น้อง อันยัง เอาไปละ โอ้ย เลือดตาพี่น้อง ฮ้อนแฮง ฮ้อนโพด ฮ้อนโพด กรกฎา เดี๋ยวเป็นบุญผ้าป่านะพี่น้อง บ่ได้คิด บ่ได้ตั้งใจว่าสิได้มา อำมาลาชวนว่ามาเล่นนั่น มาสาดน้ำนะ เพราะว่าได้มาฮอดบุญเฉยๆ อันนี้สิไปเสียบต้นนะคะเจ้าพี่น้อง 100 บาทค่ะ อ่ะ ยองยอง อำมาลายอง จับไปเนี่ย
มือสั่น มือสั่น
อีหยังก็
มือสั่น
สั่นกับกันสั่น จับเลย จับไปซื่อๆ จับมือเดียวก็ได้
ดาวเมียจักบาทเนี่ย ดาวเมียนะแม่
เตรียมเครื่องแล้วเป็นเรื่องเก็บเลย
เจศรี อันนี้มันอีหยังเนี่ย
เพิ่นแจ้งมาว่าเพิ่นแจ้งแล้ว เพิ่นแจ้งมาว่า
มันฮ้อนนะนี่โทรศัพท์โล
กุญแจรถกุญแจกระเป๋าอะไรมันบอก
กำลังสิแห่ผ้าป่าพี่น้อง เอา
เมือโลดก็ได้
พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว เมียน้อยต้องเพื่อนมาจ้ะ
ได้ มาบ่ทันฮอดนาทีเมือ
ไผมาทาให้เพิ่นเนาะ คือมาเข้ากันกับคนเนี่ยเนาะ ไปทาให้กันนะ เป็นตัวร้าย ตัวร้ายในละครนะ ใส่แว่น ใส่แว่น ใส่แว่นตัวนี้ แป้งเย็น แป้งเย็นเขาดัง โอ้ย แป้งเย็นคือสมองคอย
พบพ้อกับเจ้ศรีพี่น้อง แล้วก็อำมาลากากี บ่าวหมีขออนุญาตเป็นมือกล้อง